สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้อยู่กับผมอดข้าวเพื่อเกมอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะพามาดู9จุดแอบนะครับสำหรับสายเก็บแต้มสายซ่อนตัวนะครับเอาไว้เก็บแต้มกันเลยนะครับ คือผมได้ทำการไป หามาหลายๆที่แล้วนะครับ ก็คือผมได้มา 9 ที่นะครับสำหรับสายเก็บแต้มนะครับ ก็ดูคลิปผมก็ได้นะครับ แล้วก็จะรู้นะครับว่าสายเก็บแต้มควรแอบตรงไหนนะครับโอเคนะครับ จุดที่1นะครับ ใช้พุ่มไม้แอบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนี่นะครับ เห็นปะทุกคนเห็นปะมันไม่เห็นผมเว้ย มันวิ่งผ่านผมเว้ยทุกคน <laughs> ดู วิ่งไปแล้วทุกคน วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วผมก็ได้ทฤษฎีจากคลิปนี้มานะครับ ว่า เฮ้ยขนาดพุ่มไม้อย่างนี้มันยังวิ่งผ่านเรายังเนียนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการหาพุ่มไม้อันหนึ่งนะ โอเคนะครับผมก็ได้ทำการหาพุ่มไม้มา1อันแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปลองสาธิตดูนะครับว่า ถ้าเราทำอย่างนี้มันจะเนียนหรือเปล่านะโอเคนะครับจุดที่1นะใช้พุ่มไม้แอบนะครับแต่ก็จะทำยากนิดนึงนะเพราะพุ่มไม้ไม่ค่อย drop นะครับ โอเคนะครับแล้วก็ให้เราหันหัวมาทางพุ่มไม้ทางนี้ แล้วก็เอาทางตีนไปทางรถนะครับอย่างนี้นะครับผมเอ้ยเนียนอยู่นะได้อยู่ได้อยู่ผมว่าได้อยู่ขนาดไอ้ตรงนั้นเราไม่ได้ใส่พุ่มไม้อันหนึ่งมันยังไม่เห็นเลยยังวิ่งผ่านเราเฉยเลยทุกคน ได้อยู่ได้อยู่ถ้าผมว่าถ้าแบบไม่สังเกตจริงๆก็ไม่น่าเห็นนะ มันได้อยู่ทุกคนแบบจะวิ่งมาเอารถอย่างเงี้ยไม่สังเกตจริงๆก็ไม่น่าจะเห็นนะครับ เนี่ยทุกคนมันเนียนอยู่นะได้อยู่นะผมว่า เนี่ยโอเคเลยทุกคน ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ถือว่าใช้ได้นะครับสูตรนี้ก็เอาไปใช้ได้นะครับสำหรับเทคนิคการใช้พุ่มไม้แอบนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูจุดที่2กันเลยนะครับ จุดที่2นะครับริมน้ำเกาะแก้วนะครับ จะอยู่ประมาณบริเวณแถวนี้นะครับ เมื่อสมมุติว่าวงบีบมาทางนี้นะครับเราก็มาแอบแถวนี้ได้นะเดี๋ยวผมจะไปแอบตรงที่ผมบอกให้ดูนะครับ โอเคสำหรับสาย save แต้มจริงๆนะครับคลิปนี้ผมทำเพื่อคนที่เก็บ rank จริงๆนะครับแต่ว่ายิงก็ไม่สู้ใครเล่นก็ไม่สู้ใครแต่ว่าอยากเก็บ rank อยากแอบขึ้นเอาอะไรเงี้ยก็ใช้ step ผมได้นะครับ ก็คนเรามันก็เล่นไม่เก่งเหมือนกันนะครับบางคนก็เล่นเก่งบางคนก็เล่นไม่เก่งเนาะก็แอบตรงนี้ได้ครับไม่มีใครมาแน่นอนนะครับ นอกจากโปรแล้วนะครับถ้าเป็นโปรน่าจะรู้อยู่ว่าเราแอบตรงเนี้ย ก็คนเรา ผมก็ อยากจะพูดนะครับว่าคนเราบางคนก็เล่นเก่งบางคนก็เล่นไม่เก่งนะครับบางคนอาจจะมาดูคลิปผมแล้วก็คอมเมนต์ว่า จะแอบทำไม Free Fire เป็นเกมแอบแล้วอะไรอย่างนี้เหรอบางคนเขาก็เล่นไม่เก่งนะครับเขาก็ต้องการแอบเพื่อจะขึ้น rank นะครับเขาก็ไม่ได้ใช้โปรเล่นนะเขาก็แอบเพื่อขึ้น rank นะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดู trick ที่3เลยนะครับในน้ำเกาะแก้วนะครับให้เรามีรถสปอร์ตคันหนึ่งนะครับแถวตรงนี้เลยนะครับแถวตรงนี้วงชอบบีบมานะ เนี่ยบางทีก็บีบมาอยู่ในน้ำเลยนะครับวงแล้วเล่นยากมากวงบีบในน้ำอ่ะเราสามารถนะครับเอารถสปอร์ตนะครับของเรานะ คันที่เราซื้อมาประมาณ100กว่าล้านนะครับสามารถขับลงไปในน้ำได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะขับลงไปนะครับขับลงไปตรงไหนก็ได้ทุกคน เดี๋ยวผมจะขับลงตรงนี้เลย แล้วก็ให้เราทำการนะครับกดออกจากรถแล้วก็เป็นคนนั่งนะครับ ทำไมถึงเป็นคนนั่งล่ะครับมันจะได้หมุนรอบๆดูได้นะครับแล้วก็ หนึ่งคือมันจะไม่ได้ยินเสียงรถด้วยนะครับแล้วก็2คือมันจะหมุนรอบๆดูได้นะโอเคนะครับสำหรับ จุดนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับ very good นะครับโอเคจุดต่อไปนะครับบนเขาโรงไฟฟ้ามาร์ทนะครับ บนเขาโรงไฟฟ้ามาร์ทนะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นจุดที่ผมชอบมาแอบนะครับตอนที่ผมหัดเล่นแรกๆตอนประมาณซีซั่นที่9นะครับคือผมเล่นไม่ค่อยเป็นเว้ยทุกคนแล้วผมชอบมาแอบตรงนี้นะครับ คือตรงนี้มันจะเป็นจุดที่วงไม่ค่อยบีบมานะครับมันจะอยู่ในวงแทบตลอดเลยทุกคนตรงเนี้ย คือบางทีแคมป์จนเกือบแบบว่าจนเกือบเหลือวงสุดท้ายอ่ะทุกคนตอนซีซั่นที่9ผมยอมรับว่าผมเล่นไม่เป็นจริงๆแต่ผมก็เล่นจนขึ้นแดงได้ครับแบบ ผมเพิ่งหัดเล่นนะแล้วผมก็เล่นจนขึ้นแดงได้จนแคมป์จนขึ้นแดงนี่แหละแต่ผมก็ยิงคนวงสุดท้ายเอานะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วทุกคนนะครับดูวงนะครับ อย่างเงี้ยวงเกือบสุดท้ายเงี้ยมันก็ยังอยู่ใกล้บนเขาโรงไฟฟ้ามาเห็นปะเราก็ยังไปทันนะครับโอเคนะครับสำหรับจุดนี้ก็โอเคนะครับสามารถแอบได้ยาวๆเลยนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปเลยนะครับ จุดต่อไปนะครับโรงไฟฟ้ามานะครับโรงไฟฟ้ามานะครับจุดนี้ก็สามารถแอบได้นะครับน้อยคนที่เขาจะเข้ามาบนปล่องนี้เหมือนกันนะเพราะมันไม่มีของครับ เนี่ย เดี๋ยวนี้มันมองไม่เห็นหรอกครับถ้าเราอยู่นิ่งๆเราไม่ชักปืนหรือว่าเราไม่วิ่งให้ศัตรูได้ยินเสียงเรานะครับแล้วก็นอนอยู่นิ่งๆของเราในนี้นะครับน้อยคนที่เขาจะเข้ามาในปล่องนี้นะครับ นี่นะครับเราก็แอบตรงนี้ก็ได้ไม่มีใครเห็นเราทุกคน เอาจริงใครมันจะมาช่างสังเกตขนาดนั้นทุกคนถ้ามันไม่เข้ามาในวงนี้มันก็ไม่มีทางเห็นเราหรอกนะครับแล้วก็ถ้าเราไม่ลนชักปืนหรือว่าวิ่งให้เขาได้ยินเสียงเรานะ ก็ศัตรูก็ไม่มีทางรู้แน่นอนนะครับโอเคสำหรับ จุดนี้ก็ถือว่าโอเคผ่าน very good นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปเลยนะครับผม โอเคจุดต่อไปนะครับบนปล่องนะครับจุดนี้ต้องใช้เพื่อนนิดนึงนะครับ โอเคให้เราตั้ง ice wall นะครับให้ใช้เพื่อนแล้วก็ใช้ ice wall ด้วยนะครับให้เล็ง ice wall ดีๆนะครับตรงนี้นะครับผมแล้วก็ ตั้งนะครับแล้วก็ตรงนี้อีกลูกหนึ่งนะครับ โอเคเล็งดีๆนะครับอย่าเสีย ice wall ฟรีนะโอเคแล้วก็กระโดดขึ้นไปนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะทำการกระโดดขึ้นไปแป๊บนึงนะครับแล้วก็ให้เพื่อนเรากระโดดตามเรามานะเพราะว่าจุดนี้ต้องใช้คนถึง2คนเลยนะครับผม ถ้าเล่นเป็นน่าจะเล่นโหมดคู่กับทีมนะครับถึงจะใช้ได้นะให้คนหนึ่งขึ้นไปแอบบนปล่องก็ได้นะครับสมมุติว่าถ้าเราจะเล่น save แต้มจริงๆนะ โอเคนะครับผมแล้วก็ประมาณนี้ให้เรานั่งย่อๆแล้วก็กระโดดไปนะครับโอเคแล้วก็ปีนขึ้นมาบนนี้ มันปีนไม่ได้นะครับถ้าเราไม่ใช้เพื่อนนะโอเคเดี๋ยวผมจะให้ น้องผมปีนขึ้นมานะครับโอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึง น้องผมก็ไม่เคยขึ้นเหมือนกันนะแต่ผมมาขึ้นบ่อยแล้วโอเคแล้วก็เหยียบหัวเพื่อนนะครับขึ้นไปนะครับ โอเคนะครับสำหรับจุดนี้นะครับให้เราไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับถ้าเป็น patch ประมาณก่อนหน้านี้นะครับถึง2ประมาณ patch หรือ2 patch นี่แหละ มันจะปีนจนถึงปล่องได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็น patch นี้นะครับผมลองปีนแล้วมันปีนไม่ถึงปล่องนะครับมันจะปีนได้ประมาณถึงครึ่งปล่องนี่แหละทุกคนเราก็สามารถแอบอยู่บนนี้ได้นะครับแต่ว่าเราห้ามไปยิงใครเลยนะครับ ผมย้ำเลยนะครับว่าห้ามไปยิงใครเลยนะครับถ้ายิงนะครับเขาจะรู้แน่นอนว่าเราอยู่บนปล่องนะครับ ถ้าเราไม่ยิงเขาก็ไม่รู้นะครับถ้ามันไม่มีคนสังเกตจริงๆนะน้อยคนที่จะรู้นะครับส่วนมากเขาก็ไม่สังเกตหรอกว่าเราจะมาอยู่บนปล่องเนี้ยนอกจากโดนจะบอกหรือเราจะไปยิงคนอื่นนะเนี่ยมันปีนได้แค่นี้ทุกคน เราก็สามารถแอบบนนี้ได้ทุกคนแต่ว่าห้ามยิงคนนะผมย้ำก่อนเลยจุดเนี้ยคือมันเคยมีคน ขึ้นไปแอบแล้วนะครับตรงนี้แหละผมก็ไม่เห็นหรอกมันยิงผมผมก็เลยรู้ว่ามันอยู่บนนี้ โอเคนะครับสำหรับจุดนี้ก็ถือว่าใช้ได้ผ่าน very good นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปเลยนะครับโอเคนะครับผม โอเคจุดต่อไปนะครับแถวถนนโรงสีนะครับ จะอยู่แถวๆหลังโรงสีนะครับบางทีนะครับวงมันก็บีบมาทางนี้เนาะเราก็สามารถมาแอบแถวนี้ได้นะครับโอเคปีนขึ้นไปตรงนี้นะครับ โอเคประมาณแถวนี้ แล้วก็วิ่งไปนะครับ วิ่งไปสัก ประมาณแถวนี้ก็ได้นะครับผมแถวนี้ก็ไม่เห็นละ แต่ว่าให้เราทำการนอนนะครับนี่ไม่มีใครเห็นแน่นอน 100% นะครับผมตรงนี้ ผมการันตี <laughs> มีการการันตีด้วยเว้ยโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเอายาวางไว้แล้วกันนะครับ ยาวางไว้แทนตัวผมนะโอเคนะครับ ผมจะวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับแทนตัวผมแล้วผมจะลงไปดูข้างล่างนะครับ ว่าจะมีคนเห็นเราหรือเปล่านะครับถ้ามีคนเห็นนะครับมันจะเห็นเป็นยาขึ้นมาเนาะมันจะเห็นแบบเป็นรูปยาเงาๆเลยนะครับแต่ถ้าไม่เห็นก็แสดงว่า ศัตรูก็ไม่เห็นตัวเรานะครับแต่มันก็ไม่มีใครสังเกตหรอกโดนใครมัน จะมองขึ้นไปข้างบนเงี้ยวิ่งมาตรงเนี้ยน้อยคนนะครับที่จะวิ่งมาตรงนี้แล้วก็ วิ่งมาแอบแถวนี้นะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยมีของเนาะ แต่เราก็สามารถแอบได้นะถ้าเรา save แต้มจริงๆเห็นปะเนี่ยทุกคนมันไม่เห็นจริงนะเนี่ย ดูเลยไม่เห็นจริงทุกคน ประมาณนี้นะครับผมโอเค สำหรับจุดต่อไปนะครับโรงไฟฟ้ามาร์ทนะครับ โอเคนะครับสำหรับจุดนี้นะครับต้องใช้เพื่อนนิดนึงนะครับ โอเคแล้วก็มันจะเปลือง ice wall นิดนึงนะครับถ้าตั้งดีๆน่าจะใช้แค่ประมาณลูก2ลูกก็เข้าได้แล้วนะครับ นี่นะครับผมก็ จะเข้ามาประมาณนี้ครับก็สามารถเข้ามาแอบได้นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนอีกคนหนึ่งเราไปเล่นเลยเราก็แอบให้เพื่อนอะไรเงี้ยสมมติว่าเล่นเป็นทีมหรือว่าเล่น2คนแต่คือเราต้องหา ice wall มาทำนะถ้าจะออกก็เดินออกเฉยๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกครั้งนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอยิง ice wall ทิ้งกัน โอเคเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกครั้งนะครับ ให้เพื่อนเราตั้งเข้ามาเอ้า <laughs> แป๊บนึงถ้าเราตั้งพลาดนะครับเราก็จะเปลือง ice wall ฟรีนะครับโอเคให้เพื่อนเราตั้งดีๆนะครับโอเค น่าจะใช้ ice wall ประมาณ2ลูกแต่ถ้าตั้งดีๆลูกเดียวก็เข้าได้แล้วนะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมจะให้แฟนผมตั้งอีกลูกหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวให้เขาเล็งก่อน ดูแฟนผมเล็งไม่โดนนะทุกคน <laughs> เปลือง ice wall มาก โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับจุดนี้ถือว่าใช้ ice wall ประมาณ 2-3 ลูกแหละทุกคน ก็เปลืองนิดนึง แต่ว่าก็คุ้มค่ากับที่เราเข้ามาแอบได้เนาะโอเคนะครับผมก็เป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับ9จุดแอบที่ผมเอามาเสนอวันนี้นะครับโอเคผมก็ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปสำหรับสายแอบอีกนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นแรงใจให้ผมด้วยนะครับโอเคผมก็สำหรับวันนี้ผมก็ไปผมบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ถ้ามีของฟรีหรืออะไรผมจะรีบมาทำคลิปบอกเลยนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ไปครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันนะครับ